ปลานิลนับล้านตัวจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นเลยครับสิ่งมีค่าก็คือไข่และลูกปลาที่อยู่ในปากของแม่ปลานิลครับนี่เลยครับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากกว่า100บ่อต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับ CK Farm หรือชัยขจรฟาร์มที่อนุญาตให้อาจารย์แดงพบดีซีเข้าไปถ่ายทำนี่ครับนี่เรียกว่าปลาเซ็นหรือปลาใบมะขามแต่ถ้าเกิดเป็นปลาไซส์ตัวโตที่เลี้ยงและโตไวต้องเป็นวิดีโอก่อนเลยนะครับการคัดแยกปลานิลที่เป็นไซส์ขนาดที่เลี้ยงและโตเร็วเรียกง่ายๆว่าปลานิ้วก็ได้ครับชมได้ในวิดีโอก่อนนะครับแต่ในวันนี้จะพาไปชมกระบวนการเริ่มต้นของการหาไข่ปลาของมีค่าและหายากมากครับที่อยู่ในปากของแม่ปลานิลครับนี่ครับเจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะส่องไปใน ปากของปลาเพื่อที่จะหาดูไข่ว่าตัวไหนมีไข่หรือเปล่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะคัดแยกลงไปในน้ำทันทีนะครับส่วนแม่พันธุ์ปลาตัวเมียนะครับจะอมไข่ปลาและลูกปลาไว้ในปากครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าปลานิลเนี่ยเรานำลูกปลามาจากปากของแม่ปลานิลซึ่งดูแลเป็นอย่างดีแต่บอกเลยครับว่าหาชมหาดูลูกปลาแล้วก็ไข่ในปากได้ยากมากๆนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้ชมหรือเปล่าบางช่วงนะครับค้นทั้งสระก็ไม่พบเลยครับว่ามีปลาตัวไหนที่เลี้ยงลูกอยู่หรืออมไข่เลยมาดูกันเลยครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกว่า ตัวผู้เราก็ไม่ทำอะไรตัวเมียเราก็มาดูว่ามีไข่ไหมเพราะเขาจะอมไข่ไว้ในปากครับ
อ๋อตัวเมียเหรอครับอ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ครับตัวเมียจะอมไข่ไว้ในปาก
ไม่ได้รีดมาจากพุง
ไม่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 
อ้าว <laughs> จริงๆเหรอพ่อ
ครับ ครับ
เออ
เพราะว่า
อมในปากเหรอครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะปลานิลเวลาที่เขาผสมเรียบร้อยแล้วเขาจะอมไข่ไว้ครับอมไข่ไว้แล้วเขาก็จะว่ายไปว่ายมาของเขาตามปกตินี่แหละแล้วก็เขาก็จะอมไข่ไว้ในปากด้วย
ซึ่งรู้นะครับว่าปลานิลเขาอมไข่ไว้ในปากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการเก็บไข่ปลานิลนะครับอันนี้โชคดีมากครับต้องขอบคุณชัยขจรฟาร์มนะครับ CK Farm ครับ บอกความจริงเลยครับว่ายากมากและนานมากครับบ่อนี้ทั้งบ่อไม่เจอแม้แต่ตัวเดียวที่อมไข่ไว้ในปากครับ ตัวผู้อ้าว หน้างานจริงเสียงดังมากแม่ปลาคงลำบากน่าดูนะครับที่ต้องอมไข่และก็อมลูกปลาไว้ในปากมีหลายระยะครับตั้งแต่ระยะที่1 2 3 4 5สามารถเรียนรู้ได้จากทางกรมประมงนะครับหลังจากรออยู่นานและก็หาอยู่นานในที่สุดเราก็ได้พบครับนี่เลยครับภาพหายากภาพนี้
7 3
น่ารักมากๆเลยลูกอ้าว คุณตีครับที่ CK Farm หรือชัยขจรฟาร์มเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเหรอครับเนี่ยอ๋อที่มีกี่ที่ครับมีกี่ที่
ครับครับผม มีอยู่สองที่ครับก็มีที่นครพนมแล้วก็มีที่สกลนครครับ
จุดเด่นของปลาที่ฟาร์มคืออะไรครับ
อ๋อก็เป็นปลาแปลงเพศ100%ครับครับตัวผู้ก็จะโตเร็วครับผม
อ๋อแปลงเพศคือเป็นตัวผู้ล้วนๆเลย
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรครับถึงเป็นตัวผู้ล้วน
อ๋อนี่ก็คือปลานิลเวลาที่เกษตรกรไปเลี้ยงเป็นปลาเนื้อนะครับจะต้องการให้ปลาโตเร็วแล้วก็เป็นตัวผู้ทั้งหมดหรือที่เรียกว่าเป็นปลาแปลงเพศ
ๆอ๋อแต่ตัวผู้นี่คือโตเร็วด้วย
ครับ โตเร็ว
น้ำหนักดีด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
จะโตเร็วกว่าตัวเมียครับก็เลยถ้าเป็นปลานิลเนี่ยก็ทุกคนก็จะต้องการที่เป็นตัวผู้ครับผม
อ๋อครับเพิ่งรู้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ
โชคดี2ชั้นครับวันนี้ได้ชมบ่ออนุบาลลูกปลาครับทั้งลูกปลาและก็ไข่ปลาใครสนใจเลี้ยงปลานิลทั้งเป็นปลาเซ็นใบมะขามและก็ปลานิ้วติดต่อโดยตรงนะครับที่ชัยขจรฟาร์มตามเพจนี้ได้เลยครับมาดูกันต่อเลย
นี่ครับเดี๋ยวผมขอสรุปนะครับนี่คือ stage 1 stage 2นะครับลูกปลายังไม่เป็นตัวเท่าไหร่นะแล้วก็มา stage 3 4เดี๋ยวจะไปดูตัวที่เริ่มโตแล้วนะครับ
ไปดูลูกปลาในกระชังกันต่อเลยครับอ๋อกระชังนี้พิเศษครับมีปลาตัวใหญ่ด้วยคุณตีแจ้งผมว่าปลาในกระชังให้อาหารแล้วก็มีการทานที่สะอาดนะครับดังนั้นครับทางชัยขจรฟาร์มก็เลยมีเนื้อปลานิลสำเร็จรูปบริการลูกค้าด้วยก็เริ่มมีส่งแล้วนะครับติดต่อได้ทางเพจเลยครับ ในรอบนี้มาดูกันก่อนครับว่าลูกปลาตัวเล็กๆนับแสนแสนตัวเลยนะครับอยู่และกินกันอย่างไรเมื่อลูกปลาผ่านระยะที่5สามารถว่ายน้ำได้เองอย่างแข็งแรงแล้วนะครับก็จะนำมาอนุบาลต่อที่บ่อกระชังให้กินอาหารเป็นพิเศษแล้วก็จะเห็นได้ว่าปลาที่อยู่ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีระยะหรือขนาดที่โตขึ้นจึงเรียกว่าเป็นปลาใบมะขามนะครับ
ไซส์ใบมะขามใช่ไหมครับ เจอแล้วครับใบมะขาม
สำหรับคนที่มีความรู้เรื่องปลาน้อยๆอย่างผมนะครับสงสัยครับว่าเอ๊ะแล้วกระบวนการแปลงเพศเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ช่วงไหนคุณตีแจ้งว่าจริงๆไม่ได้เป็นการแปลงเพศหรือทำหมันอะไรนะครับเพราะว่าปลาเขาเลือกเพศเองได้เราเพียงให้อาหารที่มีฮอร์โมนเพศชายหรือตัวผู้มากขึ้นเขาก็จะกินแล้วก็เหนี่ยวนำให้ปลาเลือกที่จะเป็นเพศผู้ในช่วงกำลังเจริญเติบโตพูดง่ายๆครับว่าปลาพวกนี้เป็นตัวผู้ครับไม่เป็นหมันด้วยครับนี่คืออีกหนึ่งความรู้ครับมาดูเรื่องราวกันต่อเลยครับที่กระชังปลา
เราก็จะให้อาหารโดยการปั้นเป็นก้อนครับแล้วก็ให้ไว้ในถาดให้มันมารุมตอดกินครับ
ผมว่าได้ประมาณเซนกว่าแล้วเนี่ย
อ่า
เซนกว่าไหมฮะ
ขนาดความยาวใช่ไหมครับความยาวประมาณ3
ใช่ใช่
เซนครึ่งแล้วครับอันนี้
3 เซนแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้
ยาวยาวประมาณข้อนิ้วเราแล้วครับ
ข้อนิ้วนะครับ
ครับ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าเราเกิดขาย
อ๋อตัว55 สตางค์ขึ้นไปครับ
ตามความยาวหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ตามความยาวตามไซส์ครับตั้งแต่ 55 สตางค์ขึ้นไปมี55มี60มี70ครับ
ตามไซส์ 70 สตางค์ต่อตัวนะครับ
ใช่
แล้วเรานับตัวยังไงครับเรานับตัว
อ๋อก็ใช้การสุ่มครับสุ่ม
ชั่งน้ำหนัก
ตวง
ใช่ไหม
ตวงเป็นถ้วยแล้วก็เราก็นับดูว่าถ้วยหนึ่งมันได้กี่ตัวแล้วเราก็ใช้การแพ็คเป็นถุง
อ๋อโอเค
ถุงหนึ่งก็ประมาณ300ตัวถึง500ตัวอย่างนี้นะครับ
โดยประมาณนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการนักชั่งน้ำหนักนะชั่งน้ำหนักนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
โอเคครับ
ทำไมปลานิลย่างจึงไม่ค่อยมีไข่ปลาวันนี้ได้คำตอบแล้วครับ เพราะว่าปลานิลที่โตเร็วส่วนใหญ่เป็นปลาเพศผู้นี่เอง เพิ่งรู้นะครับเนี่ย
นี่นะครับ แข็งแรงมากๆเลย อันนี้อายุประมาณกี่วันแล้วครับ ถ้านับตั้งแต่ออกจากปากแม่
โอ้น่าจะประมาณ7 เดือนแล้วครับ
อันนี้ก็1 เดือนเนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าจากนี้ไปเลี้ยงต่อที่พันนาอีก2 เดือน ก็แปลว่าอายุ3 เดือนสิ
3 เดือนใช่ครับ3 เดือนก็จะเราก็จะได้เป็นปลานิ้ว
ปลานิ้วปลานิ้ว
ครับ ครับแล้วจากปลานิ้วนี่ก็ไปเลี้ยง4 เดือนก็ได้ไซส์1 กิโลครับ
ครับผม แสดงว่า
ก็เท่ากับว่า
7เดือน
ตั้งแต่เป็นไข่เลยเนี่ยก็ประมาณ7 เดือนครับ
7 เดือนได้1 กิโลนะ
ได้1 กิโลใช่ครับ
มีเคล็ดลับเทคนิคเพิ่มอีกหลายข้อเลยครับ สมกับได้ GAP กรมประมงนะครับ อย่างเรื่องของน้ำ ที่นี่มีการถ่ายเทน้ำทำให้บ่อเลี้ยงปลาสะอาดสะอ้านมากๆครับ เครื่องมือชิ้นนี้คือเครื่องทำความร้อน ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นครับ ดังนั้นในหน้าหนาวต้องมีการให้ความร้อนความอบอุ่นด้วย ขนาดให้ความร้อนนะครับ ก็ยังออกไข่ได้น้อยในช่วงหน้าหนาว อย่างวันนี้ครับก็จะได้ไข่ปลาเนี่ยค้นอยู่นานทีเดียวครับ และก็ผมมาเจอความพิเศษในปลาที่ผมนึกว่าเป็นปลาเลี้ยงธรรมดา ปรากฏว่าตัวนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปก็เริ่มคัดเลือกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็พอตัวโตมากๆ อย่างอายุ 3 ปีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการปลดระวาง เพราะว่าให้ไข่ปริมาณที่น้อยลง ท่านใดสนใจเลี้ยงปลาติดต่อปลาเซ็นปลานิ้วปลาใบมะขาม ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ CK Farm หรือชัยขจรฟาร์มปลา ต้องขอขอบพระคุณคุณตีแล้วก็ทาง CK Farm มากครับ ที่ให้พบ DC เข้าไปเยี่ยมชม ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe นะครับ สวัสดีครับผม PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน